สวัสดีFATTER PAN RYAN PAG นะครับตอนนี้เราก็ต้อง อย่าติดคนอื่นนะครับนี่ครับบ้าน นี่นะครับอันนี้เขาเอาไว้โชว์นะเรายัง ไม่ตัดสินใจซื้อนะเพราะว่า ตอนที่เราเข้ามานะครับผม
ถ้าโพสโชว์ไปก็ได้
เราไม่สามารถติดคนอื่นได้นะครับผม นี่นะครับ นี่คือกว้าง อันนี้เอาไว้โชว์เฉยๆกระจกคืออันนี้นะครับผม
สองไซส์
อันนี้คือ10 เมตรนะครับ พี่พนักงานเอาอันนี้มาให้ดูแล้วขอบคุณนะครับ
อ่านอย่ามัวแต่
สวัสดีFATTER PAN RYAN PAG ครับวันนี้นะครับผม อันนี้คือ เขื่อนนะไม่ใช่เขื่อนที่มีน้ำนะครับมันเป็นเขื่อนทำดิน เพราะว่า บ้านจะอยู่แถวนี้นะครับผมบ้านนะครับ กลับมานะครับพอดีเมื่อกี้จะถ่ายที่ดูโฮมแต่ว่า มาดูเขื่อน สิมาดูเขื่อนเหรอ นี่FATTER PAN RYAN PAG ดูเขื่อนของบ้านFATTER PAN RYAN PAG อันนี้คืออะไรแม่ หมุดเหรอ อันนี้คือหมุด
ไม่ใช่อันนี้คือเสา
แล้วอันไหนหมุดมีหมุดไหม หมุดมีไหม มีหมุดไหม
ระวังจะเตะล้มคว่ำขมึงอ่ะ
อันนี้คือ เสาของศาลนะครับที่เพิ่งรื้อไป ทุกคนครับซึ่งเนี่ยครับก็คือบ้าน นะครับซึ่งนะครับเมื่อกี้คือเราไม่ได้จะสร้างเสร็จนะครับก็คือไม่ได้เกี่ยวกับเพราะว่า เราก็จะรอนะครับ เราจะตอนนี้เรากำลังจะผลิตเงินนะครับแล้วก็ซึ่งบ้านจะไม่ได้สร้างหลังสงกรานต์นะครับ นับไปอีก6 เดือนนะครับต้องรอดูคุณลุงช่างนะครับไม่ได้เกี่ยวกับเงิน นะครับตอนนี้เราจะผลิตเงินนะครับก่อน อีก6 เดือนซึ่งบ้านจะเริ่มสร้างอีก6 เดือนนะครับอีก6 เดือนอาจจะเสร็จ มกราปีหน้านะครับเพราะว่านับไปอีก6 เดือนนะครับ6 เดือนอาจจะเสร็จ ไม่แน่ใจว่าเสร็จตอนไหนครับแต่ว่าเร็วๆนี้นะครับอาจก็จะแบบบ้านกูโอคือบ้านกูโอที่สร้างแบบนี้ครับ มันจะไม่ได้แบบว่าสร้างใหม่เขาเรียกว่า ไม่ได้แบบว่าซื้อใหม่เขาเรียกว่า renovate นะครับ renovate เพราะว่า บ้านเนี่ยหลังคาตรงหลังคานะครับเพราะว่า มันชั้น2มันผุพังนะครับ อันนี้ บ้านนี้ที่เขา renovate กันนะครับอันนี้คือจะสร้างใหม่นะครับอาจจะต้องตอกเสาเข็มนะครับ แล้วก็จะ นี่นะครับ เดี๋ยวเราก็จะ เดี๋ยวเราจะ เดือนสิงหาครับ อาจจะเสร็จเท่าบ้านกูโอครับที่รีโนเวทมานะครับ ก็อาจจะเสร็จเร็วๆนี้แน่นอนนะครับผมก็โปรดติดตามการสร้างบ้านครับ ก็ สิงหาเราจะสร้างนะครับ รอตอนนี้เราก่อนถึงเดือนถัดไปมกรากุมภามีนาเมษาพฤษภาพฤศจิกากรกฎาเราจะเริ่มสร้างตอนเดือนสิงหา นะครับสิ้นต้นเดือนสิงหานะครับ ประมาณสิงหาคมนี้ จะเปิดมาดูการสร้างครับ จะให้ของขวัญวันเกิดตาด้วยนะครับ และที่สำคัญ เราขอลาไปก่อนนะครับ ตอนนี้เดี๋ยวเราจะกลับบ้านกันแล้วนะครับ บ๊ายบาย สวัสดีครับ